ท่านไม่เอาไปบูชาเลยบอกว่า มันไม่มีคุณค่าพอที่จะบูชา เป็นแค่อมิสบูชานะอันนี้เป็นสำนวนนะหมายว่า ถ้าเราบูชาแค่ดอกไม้ธูปเทียนที่เราถือไปเนี่ยไหว้พระพุทธเจ้าเนี่ย มันใช่เล็กน้อยมากมันไม่ได้ส่วนกับที่พระเจ้า อุทิศชีวิตตลอดพระชนชีพ สอนสัตว์โลก เดินด้วยพระบาทนะพระเจ้านี่เป็นเจ้าชายเก่านะ เดินด้วยพระบาทตลอดอินเดียทางตอนเหนือพระเจ้าไม่ได้นั่งวัวไม่นั่งรถม้านะพระเจ้าเดินเท้าตลอด จนอายุ80นะปรินิพพาน ถ้าบอกท่านไปเห็นที่ต้นโพเนี่ย น้ำตาไหลนะ ถ้าเราบูชาได้แค่ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระเนี่ยไม่พอ ต้องเอาชีวิตเราเข้าไป รับใช้ อันนี้ให้โยมเห็นนะว่าหัวใจพระพุทธทาสเป็นอย่างนี้ แต่ท่านก็หมายกำลังใจพวกเราว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นพุทธทาสน้อยๆได้ทุกคน พุทธทาสไม่ได้มีองค์เดียวคือไม่ได้มีเฉพาะท่านนะ พระหนุ่มเณรน้อยญาติโยมทุกคน เป็นพุทธทาสได้ทั้งหมดเลย นะ แต่มาเคยคิดศัพท์อนุพุทธทาส แต่ศัพท์คำนี้มันกำกวมนะ เราไปคิดว่าอนุพุทธทาสคือพุทธทาสที่ตามมาแต่ภายหลัง แต่ว่ามันไม่ได้นะเพราะว่าอนุพุทธะมันแปลว่าพระอรหันต์ ซึ่งตรัสรู้ตามพุทธเจ้านะ นี่อนุพุทธทาสถ้าไปแยกศัพท์เป็นอนุพุทธะบวกกับธาตุมันก็เป็น ไอ้ที่ตัวพระอริยสาวกซะมากกว่า ก็เลยไม่ได้ใช้ศัพท์เนี่ย แต่ว่าเราก็ใช้คำว่าเราเป็นพุทธทาสกันทุกคน เป็นพุทธทาสองค์น้อยๆเป็นพุทธทาสที่ เกิดเพราะว่าเราเห็นธรรมะที่พระเจ้าสอนปฏิบัติธรรมแล้วเกิดความซาบซึ้ง อยากสืบทอดอยากตามรอยนะอยาก รับใช้ท่านอันนี้ก็เรียกว่าเป็นพุทธทาสได้การเป็นพุทธทาสนี่เป็นเกียรติยศที่สูงสุดนะ ตอน สมเด็จพระพี่นางเสด็จสวนโมกหรือสักการะเสด็จเนี่ย วัดบวรเนี่ยพยานสังวรเนี่ย ท่านพุทธทาสท่านก็รับเสด็จอยู่ที่ลานหินโค้งที่หน้ากุฏิท่านนั่นแหละ เป็นลานทรายมีไม้หินนั่งเลย ถ้าบอกตรงเนี้ย เป็นที่ที่สูงสุดแล้วนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้กลางดิน พระพุทธเจ้าประทับอยู่กลางดินเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กับดินเนี่ย สูงสุดแล้วนะเราอยู่แบบพระพุทธเจ้าอยู่ ไม่ต้องจัดปูพรมไม่ต้องจัด ห้องโถงใหญ่โตอะไรนะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ความรู้สึกของท่านนะว่าการเรามาอยู่ใกล้ชิดอยู่อย่างต่ำกระทำอย่างสูง อยู่ติดดินเนี่ยอยู่อย่างสามัญเนี่ยสูงสุดแล้วนะอยู่เหนือเนี่ย เหนือสมมุติบัญญัติต่างๆหรืออยู่เหนืออาการยึดถือตัวตนต่างๆเนี่ยสูงสุดแล้วนะท่านก็พูดได้เห็น เพราะฉะนั้นก็นำมาเล่าสู่ ญาติโยมฟังนะว่า ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยมีชีวิตที่น่าสนใจนะแล้วเราควรจะได้ เข้าไปศึกษา แล้วมาปฏิบัติตามที่เราสามารถจะทำได้ อย่างเมื่อกี้นี้ ท่านอาจารย์มหาจัญญาท่าน ยกตัวอย่างนะวันเกิดพระพุทธทาส สมัยก่อนคนเราว่าเขารอบวันเกิดเราจะทำบุญต่ออายุนะโยมเคยได้ยินใช่ไหม ต่ออายุก็จะอัญเชิญเทวดาต่างๆมาคุ้มครองเรา ทางเหนือก็มีการสืบชะตาใช่ไหม เอาไม้โพไม้ไปค้ำต้นโพ นะเพื่อให้ต้นไม้อยู่ยืนนาน เราก็จะได้มีอายุยืนนานตามไปด้วยนะเราคิดแบบคน ทั่วๆไปอย่างนี้ภาษาคน ทำบุญเพื่อต่ออายุ นี่ท่านพุทธทาสก็มองว่าลึกๆของการต่ออายุนี่คืออยากมีชีวิตอยู่อ่ะกลัวตายอ่ะพูดตรงๆพูดง่ายๆพอท่านอายุ60 ปี ท่านเริ่มประเพณีใหม่ เรียกทำบุญล้ออายุ ล้ออายุล้อนี่คือล้อเลียนนะ ท่านก็จะเอา ความผิดพลาดในแต่ละปี มาเล่าสู่ญาติโยมฟังในทางธรรมะนะ ว่าเราต้องแก้ไขอะไรบ้าง ถ้าเราเทศตอนเช้า3 ชั่วโมง ก่อนฉัน ตอนเพล3 ชั่วโมงตอนค่ำ3 ชั่วโมงนะ เทศทั้งตอนหนุ่มๆที่ท่านเทศเต็มที่เลยนะเต็ม2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงนะ วันนี้ก็ฟังธรรมตั้ง9 ชั่วโมงนะ ฉะนั้นวันทำบุญวันล้ออายุเนี่ย คนในสวนโมกก็ไม่กินอาหาร อย่างที่ท่านอาจารย์มหาจัญญาท่านเล่าอ่ะแต่ว่าท่านก็ดำริว่า วันเกิดเราเนี่ยแม่ต้องเสี่ยงชีวิตนะแม่เจ็บปวดแม่ทุกข์ทรมาน และแม่ไม่ได้กินอะไรเลยนะ เราสิยังได้กินนมอ่ะนะ เรายังได้กินของเหลวเพื่อประทังชีวิต วันนั้นเราไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินขนมเค้กอะไรกันเลยอ่ะนะ ทำไมโตขึ้นแล้ววันเกิด จึงลืมไปนะลืมพระคุณแม่ลืมความลำบากของแม่เพราะฉะนั้นวันนี้เราควรจะได้งดอาหาร1 วันนะเพื่อจะได้ มีเวลาพูดถึง พระคุณแม่พูดถึงเป้าหมายชีวิตของเรานะเราเกิดมาทำไม นะเรามาจากไหนก่อนนะเรามาจากไหนก็ทำให้เรามีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะและที่มา ที่ไปเราเกิดมาทำไมนี่ทำให้เรารู้เป้าหมายชีวิตเรา เกิดมาเพื่อเข้าถึงพระนิพพานเกิดมาเพื่อต้องทำสิ่งที่ สำคัญที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับให้สำเร็จให้ได้นะ แล้วทุกวันนี้เราเป็นอยู่ยังไงอ่ะนะมีที่มามีที่ไปแล้วมีที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เราใกล้ถึงเป้าหมายหรือยังอายุเราเท่านี้แล้วนะถ้าเทียบกับ เวลาแต่ละวัน ถึง6 โมงเย็นตะวันตกดิน ตอนนี้เราเป็นบ่ายสามบ่ายสี่หรือยังนะ หรือเราเป็นตอนเที่ยงเที่ยงนะกลางคนพอดี นะถึงตอนตะวันตกดินเราเดินถึงเป้าหมายหรือยัง ถ้ายังเดินไม่ถึงบ้านเราต้องนอนกลางป่านะ นอนกลางป่านอนกลางทางโยมนึกออกไหมว่ามันจะลำบากขนาดไหนอะถ้ามีสัตว์ร้ายมียุงมีอะไรต่างๆนั้นต้องไปถึงเป้าหมาย ก่อนตะวันตกดิน นั้นก่อนเราจะหมดลมหายใจก่อนเราจะสิ้นชีพเนี่ยเราต้องปฏิบัติธรรมให้ถึงที่หมาย คือความเป็นพระอรหันต์ อันนี้ก็คือ ข้อคิดสำหรับ วันเกิดนะ ท่านก็เลยมีประเพณีล้ออายุมาเรื่อยๆในอายุ60 คำบรรยายที่ล้ออายุเนี่ยพิมพ์เป็นหนังสือธรรมโคตรปกดำเล่ม1เล่ม2เล่ม3มาเรื่อยนะปีละ1เล่มหลายๆปีก็รวมกันได้เป็น ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ท่านก็เทศมาประมาณ20กว่าปี 20 กว่าปีเป็นชุมนุมล้ออายุ ก็อย่างที่ได้อาจารย์จัญญาบอก ถ้าอยู่บ้าน ฟังธรรมะอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านก็ปฏิบัติธรรมได้นะเราอดอาหาร เอาค่าอาหารค่ารถที่เราประหยัดได้ในแต่ละวันเนี่ยในแต่ละคนเนี่ย ถ้ามารวมกันนี่ทำประโยชน์ได้มากมายนะทั้งประเทศเนี่ย จะสร้างอะไรก็ได้จะช่วยคนยากจนคนพิการ ช่วยคนที่ไม่มีความรู้ให้มีความรู้ก็ทำได้นะ เนี่ยแล้วถ้าเราอดได้1วันนะปีละ1วันเนี่ยเราจะอดวันอื่นด้วยเราก็อดได้เพราะอะไรเพราะเราชนะใจตนเองไง เรามีกำลังศรัทธาเรามีกำลังใจสามารถจะทำได้เชื่อมั่นในตัวเอง อันนี้ก็เป็น ช่วงที่สอง ที่ช่วงที่สามตอนนั้นมาอยู่สวนโมกแล้วนะ ปี2500 2569นะ ขอไป ตอนท่านอาจารย์ครบรอบ80ปีนะ2529เนี่ยนะ อาจารย์อยู่สวนปี2530นะ แต่ทราบว่าปีนั้นน่ะครบรอบ80ปีมีงานฉลองใหญ่มากอาจารย์ได้80ปี อายุเท่าพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกว่า เราไม่มีเหตุผลจะอยู่ต่อแล้วนะ ท่านตั้งใจอยู่แค่เท่าพุทธเจ้านะ ถ้าจะอยู่ต่อเราต้องอยู่ทำงาน เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเผยแผ่ธรรมะพุทธเจ้าที่ยังควรจะอยู่ต่อ แต่ก็มีข่าวเล่านะว่าในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนิมนต์ให้ท่านอาจารย์พระอยู่ต่อ ช่วยกันทำงานนะ ท่านก็อยู่นะอยู่อีก7ปีนะถึงอายุ87แต่อาตมาเนี่ย ไปอยู่สวนโมกปี2530ไปฟังเทศทันพอดีเลยนะ ปีหน้าท่านจะป้องกันไม่ให้มีการเลี้ยง ท่านบอกว่า เราอุตส่าห์อดอาหาร ไม่กินอาหารหนึ่งมื้อนะหนึ่งวันหนึ่งวันเพื่อให้ทุกคน เห็นความสำคัญของวันเกิด แต่ก็มีญาติโยมจำนวนมากที่เป็นลูกศิษย์ อยู่ห่างๆออกไปที่ไม่รู้เรื่อง สวนโมกเนี่ย มีศรัทธาไงกลัวคนที่อดอาหารจะหิวอ่ะ ก็มาตั้งโรงทาน โรงทานนี่ก็คือเลี้ยงฟรีนะ ตั้งประลัมพิธี ทำอาหารแจกกัน ซึ่งหลายหลายแห่งก็เริ่มทำก็ทำแบบนี้เหมือนกันทำโรงทาน ทำอาหารอย่างดีเลี้ยงกัน นะ ทั้งวัดเลยนะ ท่านบอกว่าพอเสร็จงาน7 วันเนี่ยที่มีการปฏิบัติธรรมทำบุญเนี่ย นอกจากวันเกิดท่านแล้วเนี่ย แมลงวันเต็มวัดเลยนะเพราะมีเศษอาหารที่คนกินแล้วไปทิ้งตามโคนต้นไม้บ้างอะไรบ้าง แมลงวันมากขนาดว่าพระฉันอาหารเนี่ยฉันไปต้อง ปัดแมลงวันไปนะ บางรูปบอกว่าต้องไปฉันในมุ้งอ่ะนะต้องกางมุ้งแล้วก็ฉันอาหาร เพราะช่วงนั้นแมลงวันเยอะจริงๆนะ ท่านก็คงเห็นสภาพนี้แหละ ท่านก็เลยมาบรรยายที่เรือนะปีนั้นอาตมาเป็นคนเอาที่ท่านบรรยายมาพิมพ์หนังสือเล่มเล็กๆนะบอกว่าถ้าพระพุทธเจ้าเสด็จมาเห็น กินเลี้ยงกันแบบเนี้ย ท่านต้องบอกว่าไอ้พุทธทาสบ้า เลี้ยงกันอย่างนี้ได้ยังไงนะ แต่อย่างนั้นก็พูดกระทบพระบางรูปที่เอาลูกศิษย์มาเลี้ยงเยอะๆนะ พูดเพื่อป้องกันไม่ให้มีการจัดงานอย่างนี้อีก จากนั้นท่านอาจารย์นั้นก็เลยเทศ จากนี้ไปเราจะเลิกอายุแล้ว จะไม่มีการเลี้ยงอาหาร ไม่มีการทำบุญล้ออายุเหมือนที่เคยจะจัดมาอีก แสดงว่าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะตอนอายุ80 ปีเนี่ยท่านยกระดับขึ้นเป็น ทำบุญเลิกอายุ จากนี้ไปเราเลิกพูดเรื่องอายุ ว่าเราอายุ81 ปี82 ปีแล้วนะ การเลิกอายุนี่คือการเลิกเป็นบุคคลสำคัญใช่ไหม เราอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญเลยนะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไป นะ อันนี้ก็เป็น3 อย่างนะคุณโยมทำบุญต่ออายุทำบุญล้ออายุทำบุญเลิกอายุนะ โยมเห็นไหมพระนากายมี3 อย่างนะเหมือนเราละชั่ว ทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์ นะ ก็เป็นเรื่องที่เล่าให้ญาติโยมฟังเป็นแง่คิด วันนี้ วันที่ 25 พฤษภาคมนะก็ มีการเตรียมตัวเตรียมใจ สำหรับญาติโยมที่มีศรัทธา ปีนี้จะลองเริ่มดูก็ได้นะ27 พฤษภาอดอาหาร ลองดูว่าวันนี้จะสำรวมกายวาจา ไม่ใช่ว่าอาหารที่เป็นคำข้าวอย่างเดียวนะ อาหารตา มือถือเนี่ยนั่งดูละครดูข่าวทั้งวันเนี่ย วันที่17ลองปิดสักวันหนึ่ง ไม่ปิดแบบปิดเครื่องนะไม่ดูสักวันหนึ่ง ไม่ดูหนังฟังเพลงนะ ไม่คุยเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์นะไม่ทำเรื่องที่ฆ่าเวลาไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ได้ฆ่าเวลานะ ที่จริงเวลามันฆ่าเรานะเราตายไปเราใกล้ความตายไปทุกวันทุกวัน แต่ไม่รู้ตัวไง กลับไปคิดว่า ฟังเพลงดูหนังฆ่าเวลา คนที่ว่าตัวเองฆ่าเวลาเนี่ยถูกเวลาฆ่ามาเยอะแล้วนะ ตรงกันข้ามถ้าเรารู้ว่าคุณเวลามีคุณค่ามากก็ใช้เวลาทุกนาที ในการเจริญสติในการระมัดระวังจิตใจ เราก็จะมีผลเกิด ไพบูลย์มากขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะแม้คุณโยม อาหารไม่ได้เป็นเพียงคำข้าวอย่างเดียวนะ ความดำริจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าเป็นความก่อกรรมทำเข็ญเราก็อย่าทำ อันนั้นก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ มันหลบบำรุงเลี้ยงทำให้สังสารวัฏยาวไกลมากขึ้น อาหารที่เป็นรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วก็ลดลง เพราะมันทำให้เราฟุ้งซ่านทำให้เราหลงไหลผูกพันหมกจมอยู่กับเรื่องทางโลกมากเกินไป แม้แต่ข่าวไม่ดีนะโยมก็อย่าไปเสพมาก ข่าวการเมืองเนี่ยทะเลาะกันทุกวันเลย แล้วฟังดูแล้วดูเหมือนดูละคร อาทิตย์ที่แล้วเป็นอย่างนี้ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวโยมมาดูข่าวนะ กับตลปัด มันมาเล่นเกมกันเนาะเพราะฉะนั้น เราก็ดู เรื่องรู้เท่าทันนะว่าเนี่ยอันนี้เป็นละครที่เขา เล่นตบตาเรานะบางทีเขาอาจจะทำให้เรา ไปเสียเวลากับการ ทำคดีความฟ้องร้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรหรอกนะก็เป็นเรื่องเหมือนกับเล่นเกมเอาแพ้เอาชนะกัน มันเสียเวลาแล้วก็เสียหายผลประโยชน์ของชาติบ้านเมือง แม้แต่การศาสนาก็กระทบกระเทือนเยอะ ข่าวเรื่อง วัดไร่ขิงเนี่ย ที่ยิ่งเป็นประโยชน์เยอะนะ อาตมานี่รู้จักกับอาจารย์แย้มที่ท่านเป็นข่าวแล้วเนี่ย ไหนว่าจะเอาดอกบัวไปให้ท่านเนี่ยถ้าเจอนะ อาจารย์ทำประโยชน์มากเลย พระอาจารย์แย้มเนี่ยทำให้มีการรื้อระบบการเงินของวัด วัดจะมีการตรวจสอบมีการควบคุมรัดกุมมากขึ้น เพราะการเงินของวัดส่วนใหญ่นะ 90% เนี่ย ไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะว่าเจ้าวาดเอาเงินไปทำอะไรเจ้าวาด สุจริตไม่สุจริต ตอนนี้พระก็ต้องร้อนตัวทุกองค์นะว่าใครถือเงินอยู่จะติดคุกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ แล้วทำให้เห็นว่าเงินเป็นงูพิษจริงๆอ่ะนะอาจารย์แย้มนี่มีประโยชน์เยอะนะบอกอาจารย์ไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่อาจารย์ ก่อให้เกิดพฤติกรรมก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่ มีการ สังคายนาถ้าทำได้ก็จะมีประโยชน์เยอะ แต่พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ท่านมองข่าวเรื่องวัดไร่ขิงเป็นข่าวอะไร เป็นข่าวอุจจาระเป็นข่าวอาจม ญาติโยมไปสนใจแต่เรื่องผลประโยชน์เงินทอง ญาติโยมไปสนใจแต่เรื่อง ข่าวที่เป็น ความลึกลับต่างๆจริงไม่จริงไม่รู้นะ แต่ว่าความเน่าเฟะหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นมันต้องเยียวยาแก้ไข เราต้องไปสนใจจุดนั้นนะแล้วถามว่า พระอื่นมีเสียหายอย่างนี้บ้างไหมเราก็ไม่รู้หรอก แต่น่าจะมี แต่มันก็เป็นพระที่ไม่ดีไง ทำไมเราไม่ส่งเสริมพระดี พระที่ไม่สนใจยศศักดิ์พระที่ไม่สนใจเรื่องการเงินการทอง ไม่สนใจเรื่องการก่อสร้าง พระที่ท่านมุ่งแสวงหาความหลุดพ้นจริงๆมีในทุกวัดด้วยนะ เป็นพระที่ทำ พาโยมทำความดีนะ บริจาคทานรักษาศีลภาวนา นะสอนธรรมะปฏิบัติธรรมะให้ญาติโยมได้เห็น ที่จริงอาจารย์แย้มนี่ก็เป็นตัวอย่างของพระที่ดีในบางเรื่องนะอาตมาเคยพบท่านมาก่อน ตอนนั้นไปอบรมธรรมทูตต่างประเทศไปสถานต่างประเทศเนี่ย ท่านยังเคยขออาตมา จัดหนังสือธรรมะให้ท่าน100 ชุด เพื่อไปแจกวัดต่างๆที่ท่านไปเทศไปตรวจงานนะ เคยไปตรวจงานชุมพรด้วยป่ะไม่แน่ใจนะ แต่ว่าท่านก็เป็นพระที่มีอัธยาศัย แต่เรื่องสตรีเรื่องสตังเนี่ยเป็นเรื่องที่ไว้ใจไม่ได้พระเจ้าก็ไม่ให้พระเกี่ยวข้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโยมจะต้องจัดหากรรมการ ไม่กรรมการวัดหรือกรรมการที่เป็นข้าราชการอย่างเดียวเนาะอาจจะต้องมีคนที่สมัครใจเข้ามาทำงานเพื่อ ช่วยพระศาสนา ภาษา พระเรียกว่าไวยาวัจกรเนี่ยมันก็ถูกต้องอยู่แล้วผู้มา ช่วยเหลืองานวัด แต่บ้านเราเนี่ยมันเป็นแบบแผน ตายตัวมากไปไง เป็นไวยาวัจกรนับการแต่งตั้งจากสำนักพุทธ แล้วเอาไปมาก็กลายเป็นคนของ เจ้าวาดหามาเอง เจ้าวาดก็ตั้งคนที่ตัวเองสั่งได้มาเป็นไวยาวัจกรใช่ไหม มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันต้องเป็นคนอื่นหรือคนนอกที่เขาตรงไปตรงมาที่เขา ไม่ได้ทำตามเจ้าวาดที่ อาจจะทำไม่ถูกต้องก็ได้ทักท้วงแก้ไข นั้นถ้าเป็นคนละหน่วยงานหรือเป็นคนที่ ไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเนี่ย จะดีกว่านะ ก็ต้องมี การปรับปรุงสิ่งเหล่านี้ เมื่อวานมีรายการเรื่อง เมื่อไหร่จะหยุดโกงเงินวัด จะมาดูแล้วก็รายการเนี้ยคนทำจะไม่เข้าใจว่า พระไม่ได้อยากคุมเรื่องการเงินนะ พระดีเนี่ยไม่อยากยุ่งเรื่องการเงินเลย เวลามีการก่อสร้างในวัดเนี่ยอยากให้โยมทำกันเอง อาจจะสร้างศาลาโยมไปหาผู้รับเหมานะช่วยควบคุมการก่อสร้างให้พระด้วย พระท่านต้องการวัตถุประสงค์แบบนี้แค่นั้นนะ ไม่ได้ต้องการจะมา ถือเงิน เข้าธนาคารหรือเซ็นเช็คเองหรอกนะอันนี้เป็นสิ่งที่เสียเวลาพระ ก็เหมือนกับคุณครูอ่ะครูที่แท้จริงหรือครูที่ดีเนี่ยอยากจะสอนอย่างเดียว ไม่ได้อยากมาทำบัญชี ไม่อยากเป็นผู้อำนวยการไม่ได้อยากมาทำอาหารเลี้ยงเด็กนะ คุณครูที่ดีเนี่ยเขาอยากจะสอนเด็กอย่างเดียวอยากให้เด็กคิดเป็นทำเป็นให้เด็กมีความรู้ ต้องการสร้างคน พระราต้องกลับไปศึกษาบทบาทหน้าที่ของพระให้ดี ท่านมีคันถธุระหรือยัง คือศึกษาปริยัติอย่างที่อาจารย์ท่านทำอ่ะ ให้แตกฉานในพระไตรปิฎกคำสอนในพุทธศาสนาสอนอะไรเนี่ยท่านต้องแตกฉานต้องเรียนเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก สองมีวิปัสสนาธุระ รักษาศีลทำภาวนา ถึงขนาดไหม ระดับกิจวัตรประจำวันเลยเนาะ ถ้าว่าท่านทำแต่มาว่าอันนี้ก็จะเป็น ประโยชน์อย่างที่สองนะ อันที่สามภาระธุระ พอท่านมีความพร้อมแล้วก็มาช่วยทำงานพระศาสนา บางท่านเป็นครูสอน นะสอนในโรงเรียนก็ได้ สอนในวัดก็ได้ บางท่านอาจช่วยคุมการก่อสร้างเพราะท่านมีความรู้แต่ไม่ใช่ลงมาเป็นเจ้าเยี่ยวการคนเดียว หรือบางท่านอาจทำงานบริหารก็ได้นะ ทำงานด้านสื่อก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าพระต้องมีผู้ช่วยเหลือนะผู้ช่วยที่มา ลงรายละเอียดทำให้ท่านไม่ต้องเสียเวลามาก แล้วก็สุดท้ายป้องกันไม่ให้ท่าน เกิดความเสียหายนะ ยิ่งเรื่องสตรีเนี่ย ยิ่งต้องมีมาตรการระวังป้องกันไว้นะ ที่คณะสงฆ์ท่านก็คิดแบบไว้แล้วแหละกรรมการวัดเนี่ยผู้หญิงเป็นได้ แต่ไวยากรณ์เนี่ยต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นเขาก็วางระเบียบไว้แล้วเพื่อป้องกันไง แต่ว่าวัตถุประสงค์เนี่ยบางทีอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็กลายเป็นข้อจำกัด แล้วโยมไปดูประวัติอาจารย์แย้มเนี่ยเห็นไหมที่เสียหายเนี่ยเกิดจากนี้ทั้งนั้นนะ เป็นเรื่องทำกันอยู่วงในไม่มีใครรู้ แล้วก็ไม่มีใครไปสัมภาษณ์ด้วยนะ <laughs> ว่าอาจารย์แย้มเก็บเงินไว้เป็นร้อยล้านทำไม โยมไม่เคยไปถามท่านเลย ท่านอาจจะคิดอะไรก็ได้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นว่าตอนนี้โยมอย่าเพิ่งไปเชื่อตำรวจอย่างเดียว อย่าเพิ่งไปเชื่อสื่ออย่างเดียวเพราะอะไร เพราะกระแสมันมาทางนี้หมดเลยนะเราก็ไปฟัง แล้วก็สรุปว่าพระไม่มีดีเลยนะ ต่อไปจะไม่ใส่บาตรไม่ทำบุญแล้ว แล้วคนที่พูดอย่างเงี้ยตัวใหญ่มาถามดูว่าแล้วโยมใส่บาตรบ้างไหมเมื่อเช้านี้ ปีนี้โยมทำบุญกี่ครั้งแล้วไม่เคยทำบุญไม่เคยใส่บาตรอยู่แล้วนะ แต่ว่าเอาเหตุผลเนี้ยเอาข้อนี้เป็นข้ออ้างเพื่อจะได้ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีไม่ ไม่ผิดอะไรที่เราไม่ทำความดีที่เราไม่บำรุงศาสนา เราจะไปช่วยหมาช่วยแมวช่วยคนยากคนจนแทนอะไรเงี้ยแล้วถามว่าเราช่วยหมาช่วยแมวช่วยคนจนที่ไหนอ่ะก็ไม่ได้ช่วยหรอก การญาติพี่น้องตัวเองยังไม่ช่วยเลยอ่ะ นะเพราะน้ำใจมันไม่มีตั้งแต่ตอนต้นแล้ว คนเราถ้ามีน้ำใจนะอย่าว่าแต่ช่วยพระศาสนาเลย อย่าว่าแต่ช่วยหมาช่วยแมวเลยช่วย ต้นไม้อ่ะมันแย่แล้วเราก็รดน้ำให้มันหน่อยนะรดน้ำต้นไม้ก็ทำได้ไม่ต้องให้มีคนเห็นหรอก ถ้าคนเรามีน้ำใจนะเดี๋ยวห้องน้ำสกปรกเนี่ยล้างหน่อยสิ ห้องน้ำวัดสกปรกเนี่ยโยมใช้อยู่ก็เห็นอยู่ล้างหน่อย พระท่านเตรียมแปรงไว้ให้แล้วมีน้ำยาล้างให้แล้ว โยมเคยล้างห้องน้ำวัดบ้างไหม ไม่ใช้นะ หรือถ้าใช้ก็บ่นนะ หลายพระท่านมานั่งล้างห้องน้ำให้โยมมันก็ไม่ใช่นะ แต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องนึกว่าเราเจออะไรนั่นแหละโอกาสทำทานแล้วนะ แล้วพระท่านก็เจอมาเยอะแล้วคนยากจนมาท่านก็ให้อาหารไป มาหลอกพระก็ไม่ใช่น้อยนะหลอกว่าพ่อป่วยแม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เข้าโรงพยาบาล พระท่านก็ช่วยไปท่านไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งหรอก แต่ช่วยเพราะว่าเห็นว่าเป็นการสงเคราะห์ แต่โดนหลอกหลายๆครั้งเข้าท่านก็ไม่อยากช่วยนะ เดี๋ยวญาติโยมจะเข้าใจว่าพระโง่อีกเนาะ พูดอะไรก็เชื่อหมดเงี้ยนะเพราะฉะนั้นบางทีก็เป็นเรื่องที่ต้อง ทำใจให้หนักแน่น ที่หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านมาเหนือเมฆอะแต่มาว่าดีนะ ท่านป้องกันทั้งหมดแล้วเห็นไหม สวนโมกไม่มีตู้บริจาคเลย พอมีตู้บริจาคเยอะวัดนึงมีเป็นสิบสิบตู้เป็นร้อยๆตู้เนี่ยโยมไม่อยากมาเพราะอะไร ตั้งแต่ประตูวัดประตูโบสถ์มีหยอดตลอด แล้ววัดจีนนี่เก่งมากเรื่องเนี้ยแต่มาดูตามไปวัดจีนหลายวัดแล้ว หยอดแห่งละ100 บาท ขาดตัวนะโยม100 บาทนี่มันดีนะแบงค์ร้อยมันควักง่ายไงแล้วมันเยอะด้วย หยอดตู้ละ100 100นะค่าน้ำมันค่า เทียนค่าธูปค่าอะไรนะ เงินบริจาคมากถ้าระบบไม่ดี ก็จะมีการทุจริตเสียหายมากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเงินเข้ามาเยอะการบริหารต้องรัดกุมต้องได้คนดีคนซื่อเข้ามาควบคุม ท่านไม่อยากทำหรอกแต่ท่านต้องทำนะเพราะว่าเป็นภาระ ของทางวัดนะ ท่านพุทธทาสท่านก็ป้องกันด้วยการไม่มีตู้บริจาค หนึ่งโยมที่มาก็เสมอภาคกัน คนรวยคนจนในสายตาพระพุทธเจ้าเท่ากันหมด การตัดสินวัดคนไม่ได้วัดที่การแต่งกายหรือฐานะเงินบริจาคนะ ใครมีศีลใครมีธรรมะนั่นแหละเครื่องจำแนก พระเจ้าตรัสว่ากรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ว่าสามหรือประณีตไม่ใช่ชาติกำเนิด ไม่ใช่การศึกษาไม่ใช่เงินทองใช่ไหมพระพุทธเจ้าท่านก็ใช้เกณฑ์เนี้ย พอไม่มีตัวบริจาคปุ๊บ มีจุดรับบริจาคอยู่จุดเดียวที่ข้างกุฏิท่านนะ ใครบริจาคต้องไปที่นั่นไปเขียนที่ซองว่าบริจาคเพื่อพิมพ์หนังสือ เพื่อการก่อสร้างเพื่อน้ำไฟ เพื่อค่าอาหารพระเขียนให้ชัดเจน จะได้เอาเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ แล้วบริจาคทุกคนได้หนังสือกลับบ้าน ท่านบอกว่าเราต้องให้ธรรมะเขากลับบ้านด้วย หนังสือค่าพิมพ์10 บาท เขาบริจาค100ได้หนังสือกลับไปบ้านเล่มหนึ่ง มันแค่ 10% นะ แต่ก็เป็นการตอบแทนที่มีคุณค่าถ้าว่าเขาไปอ่าน อาจจะมีค่ามากกว่า100 บาทก็ได้นะ หรือถ้าเขาไม่อ่านเขาไปวางไว้ที่บ้านเอาไปให้คนอื่นที่สนใจอ่านต่อเป็นธรรมทานอีก ก็ยิ่งดีมีประโยชน์มากขึ้นแล้วด้วยวิธีการเนี้ย ธรรมะพระพุทธเจ้าก็ได้รับการพิมพ์การอ่านมากขึ้นเรื่อยๆต้องเจียดเงินบางส่วนมาทำงานเผยแผ่ด้วย แล้วก็ตอบแทนคนที่ทำบุญ อย่าไปยกยอปอปั้นว่าจะได้ขึ้นสวรรค์อย่างนั้นอย่างนี้นะจะได้รับ อะไรตอบแทนกลับไป บางวัดบอกว่าทำบุญที่นี่100โยมจะได้กลับคืน 300% 300 3 เท่าอ่ะนะ อันนี้เราก็รู้ว่ามันเป็นการตลาดแบบ หยาบ แบบในทุนเขาโฆษณานะ ลด ส่วนลดแลกแจกแถมเยอะมาก บางคนก็ไปนึกว่าถ้าเราจัดวัดให้สะดวกสบายมีห้องแอร์ มีความ อยู่ดีกินดี จะเป็นที่ประทับใจของญาติโยม นี่มีวัดหนึ่งอ่ะจัดอบรมผู้อำนวยการโรงเรียน จัดอย่างดีนะมีห้องแอร์มีที่พัก พออบรมเสร็จปุ๊บผู้อำนวยการกลับไปที่โรงเรียนเนี่ยทุกโรงเรียนเลยสั่งหมดเลย ให้คุณครูจัดนักเรียนเข้าอบรมที่วัดนี้นะคิวเต็มเต็มทั้งปีเลยเพราะอะไร เพราะได้ลูกค้าใหญ่ก็คือผู้อำนวยการเกือบทุกโรงเรียนแล้วนะ ผู้อำนวยการก็ไปสั่งครูต่อครูก็สั่งนักเรียนต่อนะ ก็มาไม่ขาดสายเลยนะ แล้วตอนนี้ก็ได้เงินกลับมาเยอะนะ แต่ถามว่าได้ธรรมะไหมไม่ได้หรอกนะเพราะอะไรเพราะว่าแรงจูงใจในการทำมันเพื่อต้องสร้างบริวารหรือสร้างเกียรติยศชื่อเสียงหรือสร้างเงินตอบแทนกลับมา เพราะฉะนั้นบางทีเราไปเห็นความเป็นอยู่ที่สุขสบายเนี่ยเราก็นึกว่า เป็นวิธีการเผยแผ่ที่ได้ผล นะ อันนี้ตบตาได้เนาะ ตัวเคยเจอหลวงพ่อองค์หนึ่ง โอ้วัดท่านเนี่ยคนมาเยอะมากเลยเช่าถูมงคล ท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านรู้ไหม ครั้งแรกผมต้องจ่ายเงินตั้ง50,000นะให้ไทยรัฐเนี่ย ให้ไทยรัฐเขียนข่าวลงหน้า3หรือหน้า5เนี่ย ว่าวัดเนี่ยมีของดีอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็เขียนโฆษณาเขียนชมนะ เพื่อให้คนอ่านเนี่ยลองมาดูหลวงพ่อท่านมีอะไรดีนะ ต้องลงโฆษณาแต่ว่าเป็นการโฆษณาในเชิงเขียนบทความให้ไม่ได้โฆษณาสินค้านะ พอคนมาก็มีของขายนะก็ทำให้ติดตลาด ดีพระดีๆไม่ทำอย่างเงี้ยนะไม่ลงทุนที่จะเอาเงินมาโฆษณามาออกทีวีมา ลงหนังสือพิมพ์หรอกนะเพราะฉะนั้น พระดีแท้ๆเนี่ยเราต้องไปต่อหากันนะ นี่กลับมาที่อาจารย์พุทธทาสนะ แต่ว่าท่านก็ วางนโยบายว่า มาอยู่วัดปฏิบัติ เพื่อขัดเกลากิเลสนะ แล้วโยมรู้ไหมคนรวยหลายๆคนก็บอกว่า ถ้าอยู่วัดแล้วมีห้องแอร์มีห้องน้ำ สะดวกสบายเหมือนมีบริวาร เหมือนอยู่บ้านเนี่ยแล้วเขาจะมาอยู่วัดทำไมอ่ะ เขาอยู่วัดอยู่บ้านเขาก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้วอ่ะนะ งั้นเขามาอยู่วัดเนี่ย เขาไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่อยากมา วัดแบบนี้นะ แต่ตรงกันข้ามมาอยู่วัดเนี่ยถือศีลแปดไม่มีมื้อเย็น นะนอนเตียงก็ไม่มี เบาะก็ไม่มีนะนอนเสื่อนอนฟูกบางๆนะ นุ่งขาวห่มขาวหลังนั่งสมาธิหลังขดหลังแข็งฟังธรรมง่วงนอน เห็นกิเลสตัวเองชัดเจนดีเลยนะ มาอยู่วัดวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยเข้มแข็งขึ้นเยอะ ร่างกายทรมานจริงแต่จิตใจเข้มแข็งขึ้นเยอะเลย ต้องวัดต้องเป็นอย่างนี้วัดจิตวัดใจเราได้ว่าเราจิตใจสูงต่ำดำขาวแค่ไหน เรา เดินชีวิตตามรอยพระพุทธเจ้าได้หรือเปล่า ถ้าอยู่สุขสบายมีแต่บริวารมีแต่สิ่งในความสะดวก เราจะอ่อนแอโดยไม่รู้ตัว พอไปไหนไม่มีแอร์อยู่ไม่ได้แล้วไปไหนไม่มีคนใช้ขัดใจตลอด ใช่ไหมเราก็โลกเราก็แคบนิดเดียว แล้วโลกเรานี่ค่าใช้จ่ายเยอะจังเลยใช่ไหม มีคุณหญิงคนหนึ่งนะไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านนะ เอาเงินไปถวายท่านอาจารย์พระนะ